ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยให้ความสนใจกันอยู่อย่างมากนะครับสำหรับการเสียชีวิตปริศนาและมีเงื่อนงำของคุณแตงโมนิดานักแสดงสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต เป็นเวลากว่า3 เดือนแล้วแหละครับวันนี้เนี่ยแต่คดีมันยังไม่คลี่คลาย ถามว่าผมเบื่อไหมผมก็เบื่อนะครับเบื่อแต่ก็ยังต้องเล่ายังต้องรายงานเพราะมันยังเป็นกระแสอยู่ในสังคม เมื่อวานนี้ครับพิธีกรนักแสดงชื่อดังอย่างคุณบุ๋มปนัดดาเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่นำเสนอข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมตั้งแต่วันแรกๆสัมภาษณ์3ทนายชื่อดังในทีมทนายสี่กุมารไม่ว่าจะเป็นทนายรัชพลทนายสิทธาทนายตั้มทนายรณรงค์ทนายเดชา ในรายการดราม่าวันนี้นะครับทนายทั้ง3เนี่ยได้มีการร่วมวิเคราะห์คดีคุณแตงโมว่า อาจจะเป็นมวยล้มต้มคนดูนะครับพร้อมทั้งมีการเปิดเผยถึงกระแสดราม่าระหว่างทนายเดชากับสสเต้ที่มันมีการโทรข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าจะกระทืบจะอุ้มอะไรกันเนี่ย บางช่วงบางตอนในการสนทนาที่พูดถึงคดีคุณแตงโมทำให้คุณบุ๋มปนัดดาถึงกับต้องยิ้มอ่อน แล้วก็ใช้ให้คำตอบกับเหล่าทนายเนี่ยจนถึงกับต้องออกปากมาว่าแก๊งนี้เนี่ยกวนประสาทสุดๆคุณบุ๋มบอกนะครับนี่แก๊งสี่กุมารนะครับเขาเรียกอย่างนี้ คุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าทนายรณรงค์ถามทนายรณรงค์คนแรก ทำไมไปแจ้งความต้องอุ้มหมาไป ทนายรณรงค์บอกเขาว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมกลัวว่าจะมีหมามากัด เพราะผมเป็นคนขี้กลัวใครมาแย่อะไรนิดหนึ่งเราก็กลัว กระทงกระทืบนี่ไม่ได้เลยผมนี่วิ่งหนีหางจุกตูดเลยนะถ้าเจออย่างนี้ผมก็เลยต้องเอาหมาที่ผมรักมาด้วยซึ่งหมาผมเนี่ยชื่อน้องถุงเงินหมาตัวนี้เนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเขาก็ให้มาฟรีๆไม่ได้ซื้อมาหรอก แต่มันก็ไม่ตายอยู่กับผมมาตลอด หมามันจะมีจมูกที่สามารถดมกลิ่นได้ว่าใครเนี่ยจะทำร้ายเรามันก็จะงับเลยดังนั้นเนี่ยเราโดนขู่เราก็ต้องหาอาวุธมาปกป้องเรา หมาที่กัด มันจะไม่เห่าส่วนหมาที่เห่าพ่นไปเรื่อยๆไม่ค่อยกัดหรอกมันเป็นหมาที่เชื่องๆนี่ คุณบุ๋มปนัดดาถามอีกครับว่าพวกคุณไม่ใช่แค่แสบพวกคุณนี่กวนประสาทสุดๆคุณมีวิธีการกวนสุดๆดิฉันขอพูดจากใจเลยนะในมุมมองของคนด้านนอกในมุมคนดู นอกจากนี้ครับเหล่าทนายมีความคิดในคดีคุณแตงโมที่แตกต่างกันไปอย่างมาก เช่นทนายรัชพล คิดว่าเป็นการเจตนาทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายน่าจะเป็นไปได้ถ้ากระชากเรือให้แตงโมล้มแต่บังเอิญเนี่ยตกน้ำตายอันนี้เป็นไปได้แต่ถ้าถึงขนาดเอาขวดไวน์ฟาดเอามีดกรีดขาเนี่ยอันนี้มันเยอะไปทนายรัชพลบอก ส่วนทางด้านทนายรณรงค์ก็มีความคิดเห็นอีกแง่มุมครับ บอกว่าเป็นการฆาตกรรมอาจจะลงมือทำร้ายร่างกายแล้วน้องเนี่ยพลัดตกมาเนื่องจากลักษณะของบาดแผลกับตำแหน่งการหล่นไม่เชื่อหรอกว่าหล่นท้ายเรือ ซึ่งมันหล่นด้านหน้าได้อาจจะเกิดจากการผลักกันกระชากกัน แต่จะต้องมีหลักฐานพิสูจน์ให้ได้ก่อนในเรื่องนี้ นี่ สี่กุมารทนายแก๊งนี้นะครับก็แน่นอนว่ามีการไปยื่นจากสภาสอบสสเต้ให้ หลุดจากสสด้วยเหมือนกันนี่ ก็ต้องติดตามกันต่อยาวๆสำหรับ มหากาพย์คดีคุณแตงโม ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ